สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสบองสบอนที่เขามาหับส้มซ่องบ่อดาวบรรณา
น้องเนย
ลูกสาวหล่าเด้
ลุกปึกดูยืน
ลูก ลูกลูกหล่ะลูก อ่าพยานรัก
สบายดีป่ะลุงไว้
ตาลึง
ขาดไม่ได้เพื่อนนะสายาแหนมักซิดาจนแขวเหียน
จอมแสบ
<laughs> เจ้าแสบบ่
อะ
ไปอยู่หาหน่อใหม่มืออื่น
ไป
ไป <laughs> นี่ได้ไปลุงว่า
ฉันยาไปว่ะ
ใช่
เดินหน้า <laughs>
เฮ็ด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 ง่ายว่ะ เฮ็ดเฮ็ดง่าย
แม่นบ่แม่นห้องน้ำบ่เบิ่งคักๆลูกล่ะ
ไถ
บ่แม่นห้องน้ำบ่น่ะ
เอาฮะคือบ่เห็นเนี่ยเอา
อ้าวไปบาง
อ้าวบ่เห็นซ้ำบัดนี้
พูนพูน
มาเบิ่งข้างล่างเบิ่งข้างล่าง
เอาเอา
โซ่แขว
<laughs> โซ่จะแขวเขียนให้ป้าลุงเบิ่ง
เออ
เห็นอยู่ นางเนยหักพ่อกับแม่อยู่บ่ หักอยู่ เบาไหม หักอยู่บ่พ่อกับแม่ บ่สงสัยบ่หักแล้ว แม่นบ่ อ้าวบ่หักซ้ำบ้านนี้ หักอยู่บ่แพงอยู่บ่พ่อกับแม่ อืมอืม
ไอ้เต้พี่น้องเอ้ย มันนี่ก็มาต่อพี่น้องเรื่องเมื่อวานนี่ยังไม่จบพี่น้องก็เลย
มา
คอมเมนต์มามาต่อพี่น้อง
เราต่อบ่
เอาเราต่อ เห็นก่อนเลย
มีลิงหน่อยส้นน้ำมือนี้
อย่าดื้ออย่าดื้อนั่งพังนั่งพังสิ
นางพังนางพัง
ถ้านั่งพังแม่ว่า
พอ อ้าว
อ่ะฮะคือคาไว้แท้
สีมา อืม
เงา
สีมาถามพี่น้อง
เขานี่ยิน
ข้าวในหนึ่ง
น้องน้ำผู้ผู้เพิ่นเคยไปทำงานอยู่ประเทศไทยนี่มันก็ต้องมีเรื่อง ประทับใจและก็เรื่องที่บ่ประทับใจในการเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยพอเพิ่นไปหลายปีแล้วก็เลยสิมาถามพี่น้อง
อืม
โดย <laughs> ทำได้ทำได้ทำวันอะไร
สิ อันถามเรื่องแบบ สิ่งที่ประทับใจเนาะประทับใจก่อนสิ่งที่แบบว่า ในการไปทำงานฝั่งไทยพบคนดีบ่คนบ่ดีบ่นะเป็นอะไร
ก็มีทั้งดีแล้วก็บ่ดีเนาะ แล้วก็ อะไรพวกคนดีก็แม่นั่นแหละก็ดีอยู่ก็บ่ได้ว่าแบบ จนเจอจนว่าบ่ดีไปก็บ่แม่นเนาะก็ดีในระดับหนึ่งนั่นแหละตอบตอบสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ละบ่อนมันก็สิสิต่างกันแหละ
แม่นแต่ละบ่อนก็ต่างกัน คือคนเฮามันบ่คือกันเนาะอ่ะบ่อนนี้อาจจะบ่ดีก็เปลี่ยนงานใหม่หรือว่า
บะเมื่อคนยา
แต่ ดีว่าได้เปลี่ยนงานใหม่
หืม
อืม
ถ้าการออก
ไปอะ
การลาออกจากงานนี่แบบจะยากหน่อยเพราะว่าบางเทื่อเขาก็บ่จ่ายฮอดเงินเดือนเนาะบางเทื่อก็หรือว่าเฮาถามว่าบ่แบบอึดอัดใจอะไรก็คือคือบ่เอาเลย คือเดือนนี้ข้อยเออข้อยบ่เอาแล้วข้อยขอลาออกข้อยทำงานให้เจ้าเบิดเดือนแต่บ่เอาจักบาทก็มีเคสหนึ่งเนาะ
เจ้าก็ไปเจ้าก็ไปเลย
เออแล้วก็บ่ห้ามเงินเดือนอีกเลย
อยู่จักเดือน
อันบ่อนที่เฮาอยู่น่ะมีแต่อยู่รายเดือนเลยอยู่เป็นปีบ่แม่นรายเดือนโอ้ยบ่แม่นเป็นบ่แม่นรายเดือนเป็นปีสองสามปีแต่ละบ่อนนี่พี่น้องเป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเออถ้าพอใจอยู่ก็อยู่ถ้าแบบอึดอัดใจอะไรก็แบบจะบ่อยู่เลยไปไส
เมื่อแล้วเพิ่นเมื่อแล้ว
ลิงหน่อยเมื่อแล้วมาบ๊ายบายไปลุงใกล้ๆดู <laughs>
ไปเถอะบ๊ายบาย
จุ๊บบายดูสบายดีไปลุงก่อนบอกบายลุงว่าเมื่อก่อน
อืมไปซิ่ง
เมื่อก็เด้อไปลุงว่าสั้นซะ
ได้ไปน้อง
มันคำอยากตะเวนไก่สิตกดินแล้วก็คำแล้วให้น้องเมื่อมาเมื่อเช้าก็เจอกันคือเก่าอะไรพี่น้องแวนน้องหลีดพี่น้องเบิ่งที่ช่องเฮาน้องน้องหลีดเอาแวนให้
นั่นแหละพี่น้องการทำงานอยู่ไทยกะแบบบ่มีไผอยากไปแต่ว่ามันจำเป็นต้องไป ไปย้อนเฮาบ่มีไปย้อนเฮาจน
โอ้ย ไปต้องลูกน้องเนาะเข้าใจว่าเป็นลูกน้องไปแล้วไปแล้วลิงลิงแดงไปแล้วบ๊ายบาย
เนี่ยล่ะ
น้องเนยเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อเที่ยงอย่ามันคำเพิ่นอันแหละพี่น้องเอ้ยแต่การทำงานกะหูจักเบิดแหละหูจักแต่เฮาทันถามจริงๆว่าน้องน้ำเฮ็ดงานหยังส่วนหลายเอองานงานแรกของเฮาเนาะงานขายขายกับข้าวเป็นเด็กเสิร์ฟหรือว่าเป็นลูกมือของเขาอะไรเป็นเด็กเสิร์ฟหรือว่าเป็นแผนกขายทั้งขายทั้งเสิร์ฟนั่นแหละแต่ขาย
ได้เงินเดือนเท่าใด
เอ่อได้เงินเดือนนั่นไปแต่อายุสิบสามสิบสี่ปีเนาะได้เงินเดือนเขาว่าเฮายังน้อยแล้วเขาบ่ได้ให้เงินเดือนสูงเพราะว่ายังบ่มีประสบการณ์ในการทำงานเลยกะเฮาก็แบบ อ่านภาษาไทยหรือว่าเว้าภาษาไทยได้ปูปูปลาปลาบ่ทันได้แบบว่าเออบ่แม่นว่าเฮาไปอยู่เลยแล้วเฮาเว้าภาษาไทยได้เลยต้องเฮาก็ต้องฝึกเว้าอีกเนาะภาษาไทยเพื่อจะได้แต่ก็มีดีอยู่ขอขอหนึ่งเนาะว่าเฮาน่ะเบิ่งหนังทางประเทศเพิ่นแหละเออคำนี้เขาว่าแนวใดเวลาเขาให้หรือว่าเขาด่าก็เฮาก็จะฮู้เนาะแต่บางคำที่ภาษาไทยเขาใส่จริงๆก็บ่ฮู้เลยชัวปึกเลย อะไรเขาก็ไปเฮียนหูได้ตั้งเกือบปีๆคนละจังหูว่าเอออันนี้มันห้องว่าแนวใดซื้อนั่นซื้อนี่นะสำหรับผลไม้หรือว่าอหย่างกะสิ่งของต่างๆเด้
ไปแต่สิบสี่ปีบ่ได้พี่น้องเอ้ย
บูยไปทำงานพี่น้อง
ไป ไปเร่ร่อนอยู่ในฝั่งไทยน่ะสิบสี่ปี
ไปเลย <laughs> ไปเร่ร่อนเจอไฟแดงไฟเขียวบ่หูจักทั้งหมดเออไฟแดงมันเขาให้ไปได้บ่เขาหรือว่าเขาบ่ให้ไปยังบ่หูยังงงๆอยู่เนาะทางม้าลายมันคืออีหยังเนี่ยเด็กบ้านนอกเขาไปในเมืองนี่สิ
ก็เรียกว่า
หยังโลด
มาคือบ่แล่น <laughs> ทางมาลาย
ทางม้าลายแล้วก็คือเวลาอันเฮาขึ้นไปหาใหญ่เด้เฒ่าแก่ผัดผ้าขึ้นอันเฮาเนี่ยบ่จักอันทางลงตี้บัดนี้เขาไปป้าเฮาว่าอยู่ไสกันยังบ่ฮู้เลยพี่น้องเอ้ยแต่ใครแต่ว่ามีความฉลาดในตัวนิดนึงถามอันพวกที่อันเขาเจ้าขายของเท่านั้นเด้อันข่อยอยากลงไปนี่นะ <laughs> พาข่อยลงไปส่งอยู่ลิฟต์ได้บ่เขาก็เขาก็พาไปเนาะแบบว่าเออเขาก็สงสารนะเขาก็บ่ฮู้ทางลงบัดนี้เฒ่าแก่ชวนไปอีกขนาดเฮาบ่ไปบัดนี้ด้วยความที่เฮาย้านน่ะเด้ยังน้อยมันกันขึ้นลิฟต์เนาะจะเขาพาขึ้นสั้นได้แล้วเขาเขาก็บ่ฮู้มีแต่เขาขายของเต็มอยู่ที่จริงน่ะพวกเขาเจ้าก็อยากพาเฮาไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาเพราะว่าเฮาน่ะมึงเฮ็ดงานบ้านนะนะงานอีกบอนหนึ่งเนาะบอนที่สองขายกับข้าวนำคือบ่ได้ไปไสเลยตื่นมาตีสี่เอาเราก็เล่ายาวเลยบัดนี้ <laughs> เขาเรื่องเขาเล่าคันเวลาได้เว้าก็เว้าอีหลีคันเวลาบ่เว้านี่ข้อยก็จะบ่เว้าเลยพี่น้องเอ้ยตื่นมาตีสี่เตรียมของขายของหน้าห้านเตรียมพวกตอนเช้าๆนี่ก็จะพวกตักบาตรตักบาตรหรือว่าทำบุญก่อนเนาะแล้วก็สายๆมานี่จะเฮ็ดกับข้าวเนี่ยเป็นกับข้าวเนาะพวกพนักงานเขาเจ้าถามว่าอยู่แถวใดน้องน้ำเคยอยู่แถวใดอยู่แถวเทเวศก่อนอันที่เฮาไปอยู่แรกๆที่เฮาไปอยู่แถวเทเวศสี่แยกเทเวศนั่นแหละหรือว่าเอาง่ายๆพี่น้องจำง่ายๆใกล้ๆแบงค์ชาติของไทยนั่นแหละคนละภาคทางเลยเนาะหลายคนหลายคนจะหูทางฝั่งไทยแบ่งชาติอีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นแบ่งชาติแล้วก็เออทางล่างแบ่งชาติก็จะเป็นสะพานพระรามเก้าอ่ะเด้ที่อันสูงสูงสูงใหญ่ๆนะเฮาน่ะอันแล่นแล่นออกกำลังกายได้หันเลยแล่นไปคู่มือคู่มือแทบอยากคู่มือพู้นแหละพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลงหลังเลิกงาน <laughs> ว่าได้ว่าได้นั่งฟัง นั่นแหละไปอันเข้าเจ้าก็มีสวนหั่นเด้ทางนั้นน่ะมีสวนแล้วก็ไปไปเต้นอาราบิกหรือว่าอะไรเขาบอกจะถือหรือบ่
สวนสาธารณะบ่
แม่นจะไปอยู่หันแล้วก็ค่ำมาเขาก็กลับมาห้องแล้วก็นอนพักผ่อนกินข้าวตีสี่ก็ได้ตื่นไปเฮ็ดงานต่ออีกชีวิตก็จะหมุนเวียนไปในแบบเก่าๆแบบซ้ำๆมานะมาอีกแล้วพี่น้องจองชนมาอีกแล้วใช้ว่าเมื่อแล้วแหละกี่ตัวมาจักนี่
เออไปไปเอาเสื้อกันยาวซะ
เอ อโลกเอาเสือแขนยาวให้หนึ่งแล้วก็บอลบอลที่สองเนาะเฮาก็จะไปจะดีกว่าเก่าเพราะว่าเออมีญาติอยู่บอนเฮ็ดงานเนาะเฮาน่ะจะเลี้ยงเลี้ยงผู้เฒ่าก็ว่าก็ว่าได้เนาะ
ผู้เฒ่าก็ได้เลี้ยงอยู่เดี๋ยวนี้
ผู้เฒ่าแต่เพิ่นเป็นเสื้อสายทางจีนเนาะเออก็จะดีอยู่แต่ว่าคนจีนเขาเจ้าจะละเอียดนิดนึงไม่ว่าละเอียดนั่นแหละแล้วก็ไปอยู่ไปดูแลผู้ป่วยหั้นนะดูดูแลจนเพิ่นยังบ่ทันป่วยจนแบบ
เพิ่นเสีย
เพิ่นเสียมื้ออันเพิ่นก็ที่จริงเพิ่นก็ไปเสียอยู่โรงพยาบาลแต่ว่ามื้อเพิ่นป่วยนะเฮานอนกับเพิ่นแค่สองคนเนาะเฮาบ่ฮู้รายละเอียดแล้วก็ย่านนั้นเขาเจ้าว่าเฮาเป็นคนเฮ็ดให้แม่เขาเสียหั้นนะเฮาก็ฟ้าวด้วยความที่แบบแต่ก็โชคดีพี่น้องโชคดีที่เรายังบ่ทันได้เป็นหยังแต่ก็ส่งห้องฉุกเฉินอันรถที่วิววิววิวได้อันนั้นเฮาก็ยังเคยนั่งเคยนั่งไปกับอาม่าเนาะเฮาเฮาเรียกอาม่าภาษาไทยภาษาจีนเขาจะห้องอาม่าไปส่งเพิ่นที่โรงพยาบาลแล้วเพิ่นก็เสียแล้วก็หลังจากเพิ่นเสียแล้วเฮาก็ลาออกเฮาอยู่ได้ประมาณสามปีอีกบ่อนหนึ่งอะ
ป่า
สามปีเต็มๆพี่น้องหมุนเวียนแต่ละมื้อกะเฮ็ดตามหน้าที่ของตัวเองไปแล้วก็บอนที่วันที่สามจะเลี้ยงเด็กน้อยบัดนี้เลี้ยงเด็กน้อยกะเอาเด็กน้อยแหละ
บ่ล่าสุดบ่นี่
อืมบอนล่าสุดที่เฮาออกมาเนาะ
บ่ล่าสุดที่สิพบกับเราที่สิที่สิรู้จักกับเราไปเนาะ
แมน แมนเฮาเลี้ยงเคยเลี้ยงเด็กน้อยมาก่อนเป็นหยังจังวะเออจังมาเลี้ยงเด็กน้อยคือตอนแรกก็จะบ่ได้เลี้ยงเด็กน้อยดอกคือไปสมัครงานอีกบอนหนึ่งแต่เขาเจ้านั้นละเอียดมากเลยพี่น้องสั่งเขาเจ้าแบบย่านเฮาเป็นโรคอันนั้นอันนี้เด้ให้เฮาไปตรวจสุขภาพตรวจหยังเออคอยก็ย่อมไปตรวจแต่แบบแล้วก็มีพี่สาวเพิ่นว่าเออบ่บ่บ่ต้องไปตรวจแต่เพิ่นอันเคร่งครัดเกินไปบ่ต้องไปเฮ็ดแล้ว <laughs> ไปเฮ็ดอีกบอนหนึงก็เลยให้ไปตรวจเนาะแต่ก็เพิ่นก็เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยบ่รับที่จริงเพิ่นก็สอบสวนหยังหลายอย่างซักประวัติเคยทำงานอิหยังมาแน่มาก่อนถามถึงพ่อถึงแม่ถึงอันบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นก็
ญาติพี่น้องอีกติ
เออด้วยความเขาก็ละเอียดก็บ่ว่าเขาเจ้าดอกเนาะเป็นคือเฮาก็ต้องสอบสวนแล้วเพื่อสิรับพนักงานมาได้เนาะไปแล้ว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 วิ่งหน่อยไปแล้ว อันคลิปแรกๆของเฮาน่ะเฮาก็จะเว้าบ่ชัดปานใดเนาะเพราะว่า ยังอันยังอายๆกล้องอยู่ที่เฮาบอกว่าเล่ามาเลยเออน้องน้ำเล่ายังก็ยังฟังบ่ฮู้เรื่องอันนี้ชัดๆเลยเด้อพี่น้องถ้าฟังบ่ฮู้เรื่องอีกข้อยจะบ่เล่าอีกแล้ว <laughs> เว้าแบบจากใจตรงๆเลย แล้วมีหยังถามอีกบ่เลี้ยงน้องเนาะเลี้ยงน้องมา แล้วก็ลาออกมาก่อนเพราะว่า
อยู่จักปีบ่เลี้ยงเนาะ
สามปีเต็มๆอีก
สามปีพี่น้องเอ้ยเฮาก็รู้จัก
สามปีก็เข้าๆสี่ปีผู้ใด
รู้จักกับเพิ่นก็ตอนเพิ่นสิออกมาแล้ว
แม่น
รู้จักกันก็บ่พอเดือนก็ ตั้งใจสิมาเลยบ่คันแม่นบ่รู้จักกับข้อยก็มาคือเก่า
มาคือเก่าเพราะว่า
อืม
บัตรเบิดอายุแล้วก็อัน สถานที่ไปต่อบัตรนะเนาะมันมันยากก็หลายอย่างแหละแล้วเงิน เงินก็บ่มีเงินเดือนเก็บบ่ได้แน่เนาะเพราะว่าเงินเดือนหมื่นหนึ่งหักค่าบัตรไปละสี่พันกินค่าอยู่ ไปละสามพันทั้ง ถ้าค่าห้องสองพันอ่ะ ค่า ค่ากินเนี่ยพันหนึ่งน่ะบ่บ่รอดแน่นอน มันสิเก็บได้แล้วได้อ่ะเหลือสองพัน
บ่รอดแล้ว
อ่าพี่น้องเอ้ย
เก็บบ่ได้สองพันบ่รอดแท้เพราะว่า
บ่รอดพี่น้องอ่ะทั้งค่ารถค่าหยังเนาะเผื่อเฮาเจ็บป่วยหยังมากะเฮาก็บ่มีประกันสังคมหยังแหละ
ทำงาน ซื่อๆ
นั่นแหละมีหยังถามอีกบ่
เคย เคยตกงานอยู่บ่
เคยตกเนาะพี่น้องเคยตกงานเพราะว่ารอรออีกงานหนึ่งก็ หลังเคยตกงานแหละกะ มาถ่ายประมาณหามือจังได้หาได้งานอีกงานหนึ่งมา นั่นแหละ
ไปช่วงน่ะก็เงินเดือนเงินเดือนสิบ่ฮอดหมื่นเลยเนาะไปช่วงน่ะประมาณหกพันเนาะ
หกพัน
เงินเดือน
มา มาอยู่งานที่สองต่ำลงกว่าเก่าพี่น้อง งานที่สองเพราะว่างานเลี้ยงผู้เฒ่าอันนี้ปกตินะหมื่นอัพอัพขึ้นไปได้คู่หมื่นนี่บ่มีไผแล้วที่แบบ
อืม
คือผู้เฒ่ากับแบบได้โซมไปนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเบิดทุกอย่าง
เมียนเบิดทุกอย่างไม่ว่า
เบิดทุกอย่างพี่น้อง ผ่านงานประสบการณ์มาหลายเลยแหละ คันสิว่าเรื่องผู้เฒ่านี่เปลี่ยนแพมเพิ่นเพิ่นอาบลูกอาบน้ำทุกอย่างพี่น้อง
ถือว่าผ่านงานมาก็ เฮ็ดได้
เฮ็ดเฮ็ดได้นะเฮาบ่รังเกียจหรือว่า บ่ก็บ่ได้รังเกียจแล้วคือมนุษย์เฮาเฮาก็แบบทำเอาบุญคิดไว้ในใจก็ทำเอาบุญแน่ได้เงินแน่แต่แต่แต่ว่าเงินเงินน่ะมันจะต่ำแห้งเนาะเพราะว่า เลี้ยงผู้เฒ่าทั้งโซมทั้งหยังโซมไปห้องน้ำดึกๆดื่นๆเฮาแทบสิบ่ได้นอน แต่เงินเดือนน่ะ แทบจะบ่ได้เหลือกินหยังเลย
เท่าใด
เฮาเฮาอยู่น้ำลาวเลยเนาะ
ห้าพันฮอดบ่
ห้าพันพี่น้องเต็มๆแต่ช่วงนั้นน่ะเฮาเฮายัง
อืม
เฮายังไปแบบผิดๆอยู่เฮาบ่ได้มีบัตรอิหยังหั้นแหละบ่ฮู้ว่าบ่ได้
คือไปแบบสไตล์แบบลักเป็นแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองแต่ก่อนๆนะมันสิเป็นแนวนั้นพี่น้องไปรถเหมาแบบสไตล์นั้น
เออแม่นแต่คุมื้อนี้จะบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย
คุมื้อนี้บ่มีแล้วเพราะว่าต้องเข้าโดยพาสปอร์ต
ตรวจตาอย่างดีเนาะ
แต่ก่อนนะส่วนหลายแต่แต่ประมาณแปดปีก่อน
เออแม่นแม่นอันนี้เล่าประวัติ
ไผก็รุ่น
ก่อนก็
รุ่นหน้าไปต้องบ่ได้เฮ็ดพาสปอร์ตแค่แบบเข้าแบบเป็นคนต่างด้าวบุคคล
หลังๆเนาะ
ไปทำงานก็ลี้ทำถ้าเจอก็ถูก จับส่งมา <laughs> เรียกว่าตำรวจจับส่งกลับบ้านเลยนะ
แม่นถ้ามีเงิน
ถ้าบ่ได้ดวงซวยนะถือว่าถูกจับส่งกลับบ้านหนี
ถ้ามีเงินก็จะบ่ได้กลับเพราะว่า จ่ายลับๆ <laughs> พี่น้องเอ้ย เฮาก็เคยเด้พี่น้องเอ้ยจ่ายลับ
คือแบบสไตล์
ๆแล้วก็มาเลยพี่น้องมาแล้วก็พอเงินเดือนเท่าใดนะพี่น้อง ห้าพันบาท เงินเดือนห้าพันบาท หูหูว่าตัวเองน่ะบ่ไหวเพราะว่ามันมันบ่ได้นอนแล้วก็บ่ได้พักผ่อนเบิดมื้อเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยข่อยโชคร้ายหรือว่าข่อยแนวใดบ่ฮู้ทำทั้งกลางคืน ทั้งกลางกลางเว้น
ได้เดือนละหา
เงินเดือนแค่ห้าพันพี่น้องคิดเบิ่ง
บ่พอกินคันเป็นคุมื้อนี่บ่พอกินหยังเลย
แต่ แต่ยามกลางเว้นเนี่ยเพิ่นจะให้เฮ็ดอีกงานบ้านซักผ้ารีดผ้าทุกอย่างเลยพี่น้อง ถามว่า งานบ้านนี่ผ่านบ่ผ่านเบิดเนาะเฮ็ดเป็นเบิดซักผ้ารีดผ้า แต่กับข้าวนี่จะบ่เน้นเพราะว่าข้อย ข้อยบอกเขาเจ้าว่าเออข้อยบ่อยากเฮ็ดหั้นนะก็เลยบ่เฮ็ดถ้าเป็นแบบข้าวต้มอิหยังเนี่ยเออเฮ็ดเป็นพี่น้องเป็นเมนูง่ายๆเขาจะเฮ็ดเป็นแต่ถ้าเมนูยากๆของคนจีนเขาเจ้ากินนะเฮาเฮ็ดบ่เป็น จบข่าว
เจ้ากินแบบ แบบใดก็บ่รู้เนาะแต่ว่าอาหารบ้านเรามันผัดเฮ็ดง่ายๆซะ
อืม เฮ็ดง่ายๆง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย
ง่ายๆบ่ยาก เน้นตามที่ เคยกินรสชาติแนวใดนั่นน่ะ
แม่น
เป็น คือบ้านเรานี่แหละพี่น้องแกงพวกแกงพวกอิหยังนี่หลายๆอย่าง
อืม
ก็ง่ายๆ
มีหยังถามอีกบ่
แสดงว่าประสบการณ์ในการไปเร่ร่อนอยู่อั่น เมืองไทยนี่บ่ธรรมดา
โดยแม่นแหละ
โอ้พี่น้องเอ้ยถือว่า สุดยอดแล้ว ถือว่ารู้จักเบิดแล้ว
มัน คือแนวใดบ่ไปก็บ่มีกิน
ไม่มันเลือกหมด
บ่ไปก็บ่มันเลือกบ่ได้
คนทุกคนมันเลือกบ่ได้
ทุกคนมันเลือกเลือกบ่ได้ก็แม่นอยู่ต้องไปสู้สู้ปันข้างหน้าสู้มาตลอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อทางช่อง
สู่สุดท้ายเด้พี่น้อง ปัจจุบันก็ ดอน <laughs> ดอนจากฝั่งไทยก็มา นี่แหละพี่น้อง
มาอยู่บ้านนอกบ้านนาแหละพี่น้องเอ้ย
มาอยู่บ้านนอกบ้านนา
ลาเด้อพี่น้องเด้อข่อย
อยู่บ้านนอกบ้านนา
<laughs> บึ้นตีนแฮง
<laughs> ก็จอด
ไปแล้วพี่น้องลาแล้วข่อยไปแล้วเด้อพี่น้อง
ขอบคุณคุณพี่น้องอยากรู้หยังก็สิเล่าต่ออีกพี่น้องเอ้ย
คอมคอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้องคันได้เล่าก็เล่ายาวเลยพี่น้องคันบ่ได้เล่า
เดี๋ยวเรา เราก็สิหาคำถามมาถามต่ออีกเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวอันนี้ก็มัน
อืม
ดนแล้วมัน พี่น้องก็ฟังจนหูชาแล้วแหละ ไปแล้วพี่น้องขอบคุณคุณหลายๆเดี๋ยว
สำบายดีพี่น้องบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เรื่องเล่าก็สิเล่าต่ออีกมีหยังก็มือใหม่พี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ลาแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว